อืม กิ่งค้ำตัวนี้ค้ำอยู่ รากเขาจะวิ่งลงไปข้างล่างเขาจะหากินได้สะดวกอิสระนะครับ รากชุดนี้เขาจะลงไปหาอาหารข้างล่างได้แบบอิสระนะ นำมารดปกติเลย รดโดยไม่ต้องกดนะช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้ววันนี้มันจะในเรื่องของการขยายพันธุ์กิ่งตอน นำกิ่งตอนชุดนี้ไปขยายพันธุ์อย่างไรให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับเห็นผลไวที่สุดแล้วก็ต้นโตไม่มีการสะดุดของรากนะครับนี่อันดับแรกมามาคุยกันก่อน ถ้าเพื่อนๆไปซื้อกิ่งตอนตามร้านตามร้านที่เขาขายใช่ไหม มันจะเป็นลักษณะนี้ มามาดู เขาจะพยายามตอนกิ่งให้เป็นกิ่งที่เรียว เรียวเล็กที่สุด เข้าใจความหมายของเขาไหม คือมันจะได้เวลาเขาแพ็คไปมันจะได้แพ็คได้ง่ายๆเนาะแพ็คได้จำนวนเยอะๆเนาะถ้าเพื่อนๆตอนกิ่งเอาไว้ปลูกเองนะครับ ตอนกิ่งเอาไว้ปลูกเองให้เพื่อนทำแบบแบบแบบนี้นะ ให้ทำการตัดแต่งก่อนนะครับ ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งยอดก่อน ให้เป็นลักษณะนี้แล้วค่อยทำการตอนนะครับ เพื่อนจะได้มะนาวทรงเตี้ย เนี่ยได้กิ่งพันธุ์ที่ทรงเตี้ยนะครับแล้วกิ่งตอนที่ผมว่าปลูกแบบถูกวิธีมันจะมีผลดีคืออะไรนะครับก็เพื่อนสังเกตดู กิ่งตอนชุดนี้ทำการแยกมาลง กระถางเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวสังเกตดูอัตราส่วนการติดดอก ปริมาณการติดดอกนะครับ ติดดอกเยอะมากติดดอกดีด้วย ดู ติดทุกกิ่งติดทุกยอดนะครับ ติดทุกยอดจริงๆท่านดู ทุกยอดจริงๆ ข้อสำคัญคือการนำไปขยายพันธุ์ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตอนกิ่งออกมามีรากเสร็จแล้ว ปลูกอย่างไรให้มีอัตราที่มันต้นกิ่งพันธุ์สมบูรณ์แบบนี้ไปไปดูกันวันนี้ผมจะทำการตัดเอากิ่งตอนชุดนี้ไป นำไปขยายพันธุ์ เห็นไหม พอเราแต่งกิ่งตอนตั้งแต่รอบแรกให้มันให้มัน ทรงเตี้ยมันก็จะได้ทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ เรานำไปขยายพันธุ์เราก็ได้มะนาวทรงเตี้ยพอเราได้กิ่งตอนมะนาวมาเสร็จแล้วเนาะอันดับต่อไปนะครับพยายามลิเอาใบออกก่อนอันดับแรก ลิเอาใบที่มันไม่จำเป็นเนาะ เพื่ออะไรเพื่อลดการคายน้ำนะครับ ใบไหนที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ลิออกตัดออกตัดออก เหลือเฉพาะใบที่มันสมบูรณ์ไว้ อ่ะเขาจะได้ทรงประมาณนี้เนาะ เห็นไหม ต่อไปเพื่อนๆไปหาเป็นไม้มานะครับ ไม้ที่มันเป็นง่ามอย่างนี้นะไปหามานะครับเป็นกิ่งไม้แล้วก็ มาเทียบกันก่อนเลย เราจะเอาง่ามของกิ่งไม้ชุดนี้ มา ทำการตรึงกับกิ่งตอนของเรา ทำไมถึงต้องตรึงไว้ เพราะว่าเวลาเราตอนนะครับเพราะเวลาเราลงปลูกใช่ไหม เรานำไปปลูกเราต้องการให้ต้นต้นมะนาวกิ่งของเรามันไม่มีอาการโยกเยก ไม่มีเวลาโยกเยกนี้ใช่ไหม ทำไมถึงถึงถึงสำคัญด้วยสูตรนี้นะครับก็คือรากเวลารากเขาเดินใช่ไหมรากเขาเดินแล้วต้นมีอาการโยกเยกหรือเวลาเรารดน้ำหรือว่าเราเตะไปโดนอย่างเงี้ย รากฝอยชุดนี้มันจะขาดพอขาดเสร็จมันก็เกิดการชะงักตัวนะครับแต่ถ้าเรายึดกิ่งตอนกับ แท่นเนี่ยกิ่งค้ำตัวเนี้ยให้มันแน่นมันไม่มีอาการยกเยกรากฝอยมันก็จะเดินเร็วนะครับนี่แหละเหตุผลสำคัญในการนำกิ่งตอนไปลงปลูกเลยนะผมก็ได้เหลี่ยมทรงนี้นะครับผมใช้กิ่งนี้มายึดกับกิ่งตอนกิ่งนี้ก่อนที่จะทำการยึดนะครับเรามาตัด ตุ้มตอนก่อน ดูซิรากสมบูรณ์มากขนาดไหน เปิดดูสิ นี่ตอนประมาณหนึ่งเดือนนะครับ พยายามอย่าให้รากเขาขาดนะ นะ ประมาณหนึ่งเดือนจะได้ประมาณนี้นะครับ วิธีการนำกิ่งตอนไปปลูกที่ดีที่สุดคืออย่าให้กิ่งอย่าให้รากเขามีอาการเหลืองเข้มเนาะ แต่อาการถ้าแบบแบบแบบนี้กำลังสวยเลยนะครับต้นจะโตเร็วมาก อัตราส่วนในการปริมาณในการติดดอกจะเพิ่มขึ้น เนาะ อ่ะวันนี้ละต่อไปเราจะมายึดนะครับ ยึดกิ่งเข้ากับ ตัวค้ำของเรา มันก็จะได้ลักษณะนี้ อ่ะผมจะใช้เป็น cable tie ในการยึด แบบนี้นะเดี๋ยวผมยึดเสร็จก่อนเดี๋ยวจะเอามาให้ดูทีหลังอ่ะหลังจากที่ทำการยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม เป็นทรงแบบนี้เลยนะ นี่ ต่อไปนะครับกระถางของเรา มาดูกระถางก่อน กระถางของเราเราจะเอากิ่งตอนตุ้มตอนชุดนี้ ให้อยู่บริเวณผิวกระถางบริเวณส่วนบน มากๆที่สุดเลย นะครับโดยการนำไอ้กิ่งค้ำชุดนี้นะครับไปค้ำอยู่บริเวณก้นกระถางนะ ให้ไปค้ำอยู่อย่างนี้ ค้ำตรงนี้ก็ได้ค้ำตรงนี้ก็ได้นะครับ ทำการกะปริมาณแล้วก็ตัดเอาเลย อืม อ่ะมันจะเป็นลักษณะนี้ทรงนี้เห็นไหม ถ้าเราถ้าเราค้ำใช่ไหม ค้ำอย่างนี้ถ้าเราค้ำอย่างนี้ ค้ำตรงนี้ใช่ไหม ชุดนี้จะเป็นรากเนาะ ต้นกิ่งเขาจะไม่ร่วงลงไปด้วยนะครับ จะเป็นรากรากประคองโดยมีกิ่งค้ำตัวนี้ค้ำอยู่ รากเขาจะวิ่งลงไปข้างล่างเขาจะหากินได้สะดวกอิสระนะครับเนี่ยเป็นเหตุผลที่ปลูกมะนาวเสร็จแล้วมันโตไวเนาะอ่ะแล้วลักษณะนี้เสร็จแล้วเพื่อนก็ไปหาดินมาใส่ได้เลยนะครับต่อไปเราก็จะนำดินมาใส่นะครับโดยหาเป็น เศษมารองก่อน ดินใส่ไปเลย รอบแรกนะกดดินข้างล่างตรงนี้ให้แน่นไปเลย แน่นไปเลย ที่เรากดไปแน่นเพื่อว่าจะเอากิ่ง ค้ำชุดนี้ มาปักนะครับ ปักปึ๊บอย่างนี้เห็นไหม อยู่กับที่เลยดู จะให้ดู อยู่กับที่เลย ไปเราสามารถเติมดินได้เลยนะครับ สูตรนี้ที่อย่างที่บอกนะครับ รากชุดนี้เขาจะลงไปหาอาหารข้างล่างได้แบบอิสระนะ เนาะ เติมเข้าไป เมื่อเราทำการเติมดินเสร็จแล้วนะครับเราน้ำน้ำมารดปกติเลย รดโดยไม่ต้องกดนะช่วงนี้นะครับ รอบนี้คือเราไม่ต้องกดดินให้มันแน่นนะ ปล่อยให้เขาเป็นอิสระเลยนะครับถ้าเรากดลงไปอาจจะไปกระทบกระเทือนราก เนาะเพราะว่ารากชุดนี้มันรอบแรกมัน ยังไม่เคยเจอกับดินมาก่อนนะแล้วก็มาทิ้งไว้ในร่มแบบนี้นะครับ อ่ะเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะมีการอัตราการ แทงยอดใหม่ออกมาเนาะเพราะว่ารากที่เราลงไปมันเป็นอิสระไง เพื่อนๆก็จะมีกิ่งตอนที่มัน มีอัตราส่วนการอัตราการติดดอกที่เร็วขึ้นกว่าเดิมแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการนำขยายพันธุ์กิ่งตอน อย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะ ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วยแล้วผมกำลังจะรบกับไอ้ตัวด่างก่อน ด่างพอแล้วด่างเงยหนูมาโอ้โห เมื่อถ่ายคลิปแป๊บเดียว ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้เพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับ สงสัยอะไรอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะวันนี้ขอตัวลาไปละดาวแล้วโอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมคน หนูนี่ พังหมดแล้วนี่สวนพ่อนี่